คุณผู้ชมคะ นี่คือ outdoor นะคะของร้านชำคอฟฟี่นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบบรรยากาศสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้นะคะ ก็สามารถมานั่งด้านนอกได้ค่ะ และข่าวต่อไปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ทำให้สุขภาพดี แล้วก็ได้บุญด้วย นั่นก็คืองานเดินวิ่งมหากุศลนครธนมินิมาราธอนครั้งที่ สิบสาม วิ่งด้วยรักเพื่อผู้ป่วยมะเร็งค่ะ รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
โรงพยาบาลนครธนนอกจากจะเป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการในการบำรุงรักษาเยียวยา ผู้ป่วยทั้งหลาย ให้บริการกับสังคมด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเป็นภารกิจหลักก็คือ อยากจะให้สุขภาพที่ดีบังเกิดขึ้นแก่ประชาคมโดยรอบโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะถ้าเรามาจัดการเดินวิ่งการกุศลดีๆ แล้วก็ทุกคนก็จะแข็งแรงขึ้น โอกาสที่จะเจ็บป่วย มาต้องรักษาเยียวยามันก็จะน้อยลงเป็นการช่วยเหลือ ภาพรวมของการรักษาเยียวยาของคนในประเทศ
คือตอนนี้เรามีอยู่ สอง ระยะนะครับ ระยะ fun run นี่สามกิโลนี่สบายๆมากเลยนะครับ จะวิ่งจะเดินจะอะไรเนี่ยได้สบายๆนะครับ และอีกระยะหนึ่งคือระยะมินิมาราธอน อันนี้พวกนักวิ่งจะชอบครับ ก็คือว่าสามารถที่จะแสดงความสามารถนะฮะในการวิ่งออกไปได้อย่างเต็มที่ และเราก็มีถ้วยรางวัลนะครับนะฮะเมื่อมอบให้สำหรับคนที่เข้าถึงเส้นชัยในนะ ในระยะเวลาที่ที่ดีกว่าคนอื่นนะครับ